อาสุขสวัสดีพี่น้องตื่นขึ้นมายังเมื่อเช้าหาแล้วมาว่าปาด อีพ่อผู้ใหญ่สวัสดีครับ บ่ได้ยินซ้ำ <laughs> เออ ปรับสภาพ ปรับนาดิน ที่ได้ปู คอนกรีตออกมา นี่คือพ่อผู้ใหญ่บ้านได้นี่อีพ่ออีพ่อวือว่าฉันชื่อเล่า อีพ่อวือ เรากำลังปรับ ปรับนาดินเพื่อว่าสิปูคอนกรีตให้มันดีมองจอดรถยังสำบายพี่น้อง เออบ่ติดนี่ละ พี่น้อง ที่เอ่อที่เขามาชมเขามาเบิ่งการไลฟ์สดของสาวน้อยเพชรบ้านแพง อ่าได้เงินมากก็บ่ได้ไปเฮ็ดหยังพี่น้องนี่เอามา อ่าสร้างมาลงทุนเฮ็ด พื้นที่ให้มันสะดวกสบายอืมศิลปินเพิ่นมามันก็สิได้มีหม่องจอด มันก็สิมีหม่อง อ่า ไว้รถไว้ล่า ฝนตกมามันจังสิบ่โลมมันจังสิบ่ติด พอวือเรา จัดการเองเลย พูดอ่ะ โอ้ มันโลมพี่น้องตะกี้ไม่ใช่จืนเอารถมาจอดนี่แหละ ห้อยรถไม่ใช่จืนได้นี่ ไปลองไปลองเงินฟรีลุยลุยลุยโอ้ยเลือดตัวยางกระพ้องกัน ไปสิพาไปเบิ้ง อีกมุมหนึ่ง ของ บ้านสาวน้อยเพชรแพงเดี๋ยวนี้ นี่คืออีกมุมหนึ่งพี่น้อง อีกมุมหนึ่ง ไปบาดนี้สิพาเลาะพายางบ่ไปใช้เราพี่น้องหาเก็บคลิปน้ำมูนี่แหละให้พี่น้องได้เห็นได้เบิ้ง โอ้ย ไปตั้งขั้วกระทะแตกเข้าบาด สวัสดีครับ สวัสดีครับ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 ป้าเอาใช้คือว่าอัน
วัดเด้วัดเด้
สิปิ้งปลาแห้ง
ปิ้งแล้วนี่นี่นี่
ปิ้งแล้ว สุกเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่ารอดแตะเข่าแม่นบ่
ลอกเขาอุ่นเขาปันหนึ่ง เปิดเบิ่งเพียงนั่น
ฮะ
เปิดเบิ่ง
ป้าโถ เอา เข่ามีอยู่คือบ่เคลื่อนเอามามาอุ่น
หมอเสียดายเขา
โอ้ ต่ออยู่ในอยู่ในหันกับยังไม่ได้เอามาอุ่นบ่
เอียง
เข่า
หลายบ่
โอ้ยผมก็โจมมาทางหันละมันก็เหลือ
แต่เฮิงอ่ะ
เอามื้อเช้านี่เนาะ
เอาเอามาอุ่นใส่กันติล่ะ
บ่เหลวฮ้อนๆอยู่เนาะ
ที่เออบ่ต้องอุ่น
<laughs> <laughs> มาจังซี่ว่าติโอ
บ่อยาก้
มาเอาจ่อยแจะ
ท่านอยาก
เออเอาเนาะไอ้เนี่ยเอาเจาะไอ้แจะเอาอยู่เนี่ย
หมู่นี่ได้จืดมีแต่ป่าเด้ดิ
เห็นอยู่
ปลายังปลาบ่เป็นตะกิน
หมู่นี่
จน
ปลาบ่พอแดด
จนขึ้นล่าแล้ว
ปลาบ่พอแดด
หมู่บ้าน
บ่เหม็นเนี่ยล่ะ
หมู่บ้านผมมาซองมึงเอาปลาแห้งตัวอยู่นี่สนอก
ทำไม
นี่อันนี้ก็แม่นมันนี่
อันนี้มันมันดงท่าเขา
แม่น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 นั่น อันนี้เออเอออันนี้ปลาขึ้นล่านี่
นี่ที่มีป่าอยู่บ่
มันบ่ได้ปลามันบ่ได้ปลาขึ้นอันนั้นเด้เห็นบ่อันนี้อันนี้บ่แม่นปลาขึ้นเหล่าคือจังหวัดเพียงเพิ่นว่าเด้
เออ
ปลาขึ้นล่า
หน้าขึ้นน้ำ
<laughs> หน้าน้ำท่วมเลยเดี๋ยวนี้ทุกจังหวัดบู๊ยว่าเบิ่งข่าวไหม
ก็เอาไปถิ่มซะไงงงงง
ป่าขึ้นล้าหน้าน้ำท่วม
แถวไหม เบิ่งทุกจังหวัดดอกแถวชัยภูมิแหมเกือบทุกอำเภอ
สามสิบจังหวัด
ปะโตมันธรรมดา
ท่วมละเอียด
ทำอะไร
อืมเอา
จังหวัด
มื้อนึงไปเบิ่งพ่อใหญ่วือเล่าดัน
หนูทำอะไร
หนาแล้วแหมถึงเนี่ยบางที
เออ
ขับรถแหม นี่ล่ะ
ไม่ยัง
อีพ่อแหลมกับอีแม่นุ่ยเรา หลังจากเสร็จภารกิจเฮ็ดกับข้าวทั้งครัวใหญ่แล้วเออตื่นขึ้นมา อีพ่อแหลมเราก็ มาเฮ็ดกินเองคือไม่ได้เจอละบางนึงก็ซุปบักเขียไปแล้วเออสิได้ไปสิได้ไปตัดต่อได้บาดเนี่ยเพราะว่า
ว่าที่ได้กินนั่นซุปเขียน้ำเพิ่นมันก็เอาเหาะอยู่ทอก
โอ้ยจริงก็บ่บอกเนาะผมยังถามว่าสิซุปบักเขียบักเขียยังไรวะ
ทอกขี้ม้านี่
เฮ็ดซอยนี่เฮ็ดเพียได้เด้อก็บ่ว่าตอนไปถามนั่นน่ะ
บอกว่ามันซุปหลายเถอะ
โอ้ยผมบ่ได้ซุปหลายปานนั้นเด้ผมว่ามันเหลือ ห้าหน่วยแม่นครับผมมือนี่แม่
เมื่อได้ติดกิน
ห้วยกับบ้ามบ้ามบ้ามแล้วก็ฮู้ตัวว่าไผเป็นจังได
เอากระซ้ำนั่นล่ะซ้อนเดียวเอาก็กินด้วยดอก
อืม เออแล้วบัดนี้ เพิ่นเมื่อคืนนี่บ่เห็นแมวล่าสองมื้อแล้วบ่เห็นแมวล่าอันเป็นไดอาการบัดนี้ใครแน่ขึ้นมาแน่ไป
อาการก็ สีไข้ๆแน่มื้อนี่แต่ว่าปวดแขนเนี่ยบัดนี้
อืมเพิ่น เออเพิ่นไปฉีดวัคซีนพี่น้องเข็มใดนี่
เข็มสอง
เข็มสองแล้วปลอดภัยอะไรมันบ่
วางสั้นละ
เออเอาแต่ว่าบอกเพิ่นว่ามันมาเรื่อยๆ
พวกนั้นก็ปิ้งปลาได้เนี่ย
อืมเห็นอยู่
เพราะไงบูด
แม่นเขาเจ้าไป
ได้หลายอยู่อ่ะ
ห้อย ก็สิหลายเติบตัวมันหลายคนเขาเจ้าก็สิได้กินพุ่นละ
เออ
บัดนี้อัน ผู้เขาเจ้าว่าจังซี่เด้ผมก็บ่ผมก็ฟังเพิ่นเว้าเนาะ อันอิหยังก็มันฉีดมาแล้วคันมันสิติดติดคือเก่าพะนะ
ฮะ
ติดคือเก่าอ่าคือคือเขาว่านี่ฉีดนี่คือบ่ได้ว่าป้องกันนี่คือเพียงแต่ว่าบ่ให้มันลงปอด
ฉีดมาแล้วติดคือเก่า อืม เออฆ่าเชื้อในช่วงนี้
เออบ่ให้มันลงปอดเป็นติดได้อยู่แต่ว่ามันบ่ลงปอด
นั่นแหละ อืม
เออ
กะเฮากะตัวเฮากะรักษาเอาล่ะ
แม่น
เออตัวดูแลดูแลเจ้าของเอาสิไปใส่มาใส่เฮากะ
ตัวฉีดจักเทียไป
ระมัดระวัง ผมบ่ฉีด ผมบอกเลยว่าผมบ่ฉีด
แต่แต่แม่ที่ตายที่
ก็เท่านั้นแล้วคันผมเฮ็ดกรรมเฮ็ดเวรไว้กับโลกห้าหมู่นี่ก็ให้ผมตายย้อนอันนี้ซะ ผมเท่านั้นผมคิดได้เท่านั้น
ระวังตัวเอา
เอาล่องตัวเข้าไปใส่มาใส่แต่มือไป บ้านสิงเขาก็แง่ดัง แง่ตรวจ อยู่ในหันยี่สิบหกคน
เออ
ผ่านไม่มีเชื้อสักคน บ่ว่าผู้ติดตามบ่ว่าสิเป็นโซเฟอร์บ่ว่าสิเป็น
โอ้
คนในโกดัง แล้วก็ทีมงานของบ้านสิงไม่มีใครติดเชื้อสักคน
บ้านสิบ้านสิงห์ไหน
เอานี่แหม่อันบริ
นุกไป
นุกไปแม่ที่เขาเขาเปิดแหม่ โอ้เราบ่หูจักดอก เราหูจักจ้ะแต้วจ้า
ของคีรีศรีประจวบ
เออครับน้ำท่วม
แสงสุรี
พี่เออ
กับอุ้มลูกน้อย
รุ่งโรจน์
ฮะอุ้มลูกน้อยกอยตา ด้วยว่ะ <laughs> เออ ผมผ่านมาพ่อใหญ่สรเพชรบ้านี่ เนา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 ตังเนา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 ตังเนี่ย
เพลง
กลางมุงคอยเมียคนงามเนี่ยโอ้ยฟังยำไหนมัวยำไหนได้ผมเพลงนี้ ผมคิดพอ ลำวงเวียนชีวิต ผมพิการขาภรรยาเฝ้าบ้านไหม เมียผมไปร้องเพลงอยู่ในบ้านไหมผมพิการขาไหม ผมคิดพอวงเวียนชีวิต
ไปอย่างมึงเวียนชีวิต
เอ้าก็ผัวตุกล้างล้านเด้เมียก็ไปเป็นร้านนักร้องของอาหารเด้ เอาเจ้าของตัวแตงก็สิจำบ่ได้ คือเขามาเฮ็ดไหมบ่
บอกกับเพลงนี่ว่า
เอาเพลง
โอ้
อันนี้หกแม่นบ่นี่ ฮะ
ฮะ
หกแม่นบ่
หกอ่ะ
ภาษาอังกฤษ
ทักแล้ว
six
ซิกโอ้
<laughs> one two three four five six นี่
six seven
six seven
มันคือเหียแตกเหียแตก
เอามันดีแล้วคนมีเหือน่ะมันมีเหือมีแห้ง
มาตายดอกเฮ้ย
เขาเจ้ายังว่าได้มีเหือมีแห้งแม่นบ่พอ คันบ่มีเหือนี่บ่มีแห้งเด้ คำโบราณเพิ่นว่าแม่นบ่เออบ่มีเหือบ่มีแห้งคันเหือออกนี่โอ้ยมีเหือมีแห้ง อันนี้ครัวทั้งบ้านนี่
อันนี้อุ่นบักอันนี้ครัวบ่สุกมื้อนั้น
อาหารพิเศษเพิ่นแนวเพิ่นมัก
โอ
ฟ้าวเขาเอิ้นไป้หยังหมู่ก็เลยปลานี้บ่สุกปานใด
ครัวบักทั่ว
เออ
เออบ้านนี้สิเว้าเรื่องนี้สู่ฟัง
เออ
ลูกหลานเขาตีมา
โอ้
เสี้ยนบังไฟจังใดมือคือควายแถวว่าจัน สู้บุบ มาดกองอีเลย
ก็มือเผาเนาะมือเผาหัวเนาะ
โอ้ ยเป็นหยังคือว่าเอามือนั่นให้เขา
มันบ่เอามันบ่มันเข้า
มือบ้างมือจูดเลยแม่ว่ามีหวะ
มันคือดำอยู่
ดำดำ
โอ้โอ้โอ้ มันเป็นมือดมือเผาตัวนั้นบ่ได้ใส่มาด
เขาเขาไปบ่อยาว่าว่าใส่มา
เด้
ไปตำไม่แหลกเราเอาไปตากแดดมิแต่มันสิแตกใส่หัว
มือหัวแรก มือหัวแรกไม่มาด
โอ้ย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  โอ้ยหูน้อยไปได้กับโอ้ ไม่ว่าขึ้น จูไปหอดหัวโต๊ะล่องกองเอเล่เลี้ยงเออ ก็ว่านี่บ่เอามือคุณแหลมมาสั่นเขาว่าคือว่าเสียนบังไฟคักแท้เอามือยังไม่เฮ็ดบังไฟหน่อยว่าซั่นเอาหลอดกาแฟ อันนั้นน่ะเหยียบเฮ็ดจังเขาเฮ็ดอยู่วงน่ะ
เออ
เออเหยียบบีบจนแน่นบ่ได้มันธรรมดาเด้ตะปูได้งัดออกมันธรรมดา
เออ
แน่นไปได้ก็บ่ขึ้น โอ้เพราะฉะนั้นไม่ โอ้ยลูกเต่าว่าโอ้ยนี่บ่เสี้ยนมือเสี้ยนบ่นี่
นี่เอาตัวนี้ไปมันแก้มัน
เอามา เที่ยวเมื่อวันที่ยี่สิบสามอันตัวนี้บ่ได้ไปปรุงแต่งกันวะ
เนี่ยเนี่ย บ่ไอ้บ่
เออเอาเลยมื้อนี้
บักยางแห้งเลยนี่
อืม
เอาไปแก้ค่าเรียหาเน้นท่า
เออ บักดอมบักดุยละ
ขึ้นดีพวกนี่
เขาบักดอมบักดุยละมึงจักตัวบักดอมลุงนาติม
ไปจัก
เออนั่นละ
บักดอกมัน
มันติดทหารเด้มันสิไปเดือนกันยานี่เออมันสิไปเดือนตุลานี่ละ
ฮะ ป้าโต๊ะจะป้านั่นน่ะ
ตุลาของพฤศจิกาวะพุ่นน่ะตกตกกันจันทบุรีตกอันทำน่ะทั้งอันพุ่นน่ะ บ่ได้อยู่ดอนก็บักไอ้เด้บักไอ้อยู่ดอน บักไอ้บักไอ้มันก็ยังสงสัยอยู่ว่าครู่อาจจะให้
โอ้
อยู่พัดสองว่าซั่น มันเป็นมันเป็นร่องคู่ฝึก
เอาบักไอ้กับบักดอมนี่หมู่เดียวกันบ่
ว่าแล้วบักไอ้เกิดก่อนอยู่ปีหนึ่ง นี่ละมันก็เลยว่าสิไปทหารนี่ละ เกี่ยวเขาแล้วนี่ละก็ว่าท่านเกี่ยวเขาแล้วหรอกว่าไปไว้นี่ละ
โอ้ บักดอมอ๋อเพิ่นสิอาจหลานนะบักดอม
โอ้สูง หาป่าเก่งๆบ่อยู่บ่เศร้าหาแต่หวกหาแต่กิเลสหาแต่น่ะไปใส่ป่า
ฮะ เออเอามักนั่น
ใส่น้ำไหหน้าไหม
มักสั่นล่ะ
เออ
จักถิ่มอิหยังใส่เฮา
ผู้น้องผู้น้องคนนั้นได้ป่ะนี่บักดุยบักอ้วนน่ะ ก็สิอ้วนมันกินยาน้ำมันเบนซินตัว มันว่ามันน้ำ <laughs> มันหิวน้ำแห้ง
มันก็ขากินบักตี
โอ้ยอ้วนหลายเลย คนมักมอเตอร์ไซค์กับไก่ได้บัดน้องบัดนี้
อ้วนอ้วน อ้วนจักโลวัน
เอามาเฮ็ดจังได๋ดัง
ห้วยสิบ่แปดสิบพุ่นบ่
น่าเชื่อลง
คันบ่แปดสิบก็สิบังร้อยโอ้ยสิเป็นซ้ำ ซ้ำอีหนุ่ยนี่แหละเว้ยควบวนมันน่ะ
ป้าดโธ่
บึกดุยอะน้องบักดอม
มันอ้วนได้ไผล่ะฮะนี่
ห้วย
มันมีผู้อ้วน
บ่บ่กับบ่อ้วนปานใดคันว่าแม่สีเป็นก็บ่อ้วนแห้ง แต่ธรรมดาแต่ว่าบักดุยว่ามันซ้ำยายหนุ่ยนี่แหละ
โอ้ยผู้อ้วนลงขึ้น
ร้อยวะ
ไผวะ
แปดสิบบ่หรือเก้าสิบ
ไผ
เก้าสิบ
เออนี่ละนี่ละประมาณนี่ละ
เก้าสิบสี่เก้าสิบห้า
เออ ก็เลยเอาให้ลูกให้เต้าเขาอยู่บ้านอยู่ซอง อืม พวกนาติม
เอานี่ไปแก้ให้มัน
เออเดี๋ยวจะไปให้เขา
เล่าเล่าให้ผิดว่าสัน
เออ ยังยังอยู่เด้
มันมันเป็นมือเผาหัวแรกตัวนั้น
ยังยังอยู่เด้เฮ็ดจังไดเจ้าว่าเอาเอาทานซะอีกมันสิแม่นบ่
เอาท่ามใส่ก็ได้
มันมันสิขึ้นอยู่บ่ล่ะบัดนี้
ขึ้น
เขายังไม่ทานบ่เฮ้ย เฮ้ยไม่ทานบ่ไม่ทาน
เพราะว่าอัน
เบิดละมั้ง
เขาไปตำ
เบิดแล้วครับ
เขาตำแหลกๆตำแหลกจนเอาไปตากแห้งเอามาใส่เอามาอัดใส่หลอดพัสลอนก็ ว้าเพื่อเก่า
มันบ่แห้งเลยวะ
บ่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 แห้งมีแต่ควน
ห้วยหัวแรกแห้งแน่อยู่เด้อล่ะว่าหัวแรก
โอ้ยอย่าว่าแห้งเลยพ่อเขาจูดเบิ่งแล้วเขาจูดเบิ่งแล้ว
มันเคาน์เตอร์ มือเคาน์เตอร์ ลงเนาะมันหลายสุดละ
อ่ะ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องผู้เข้ามาชมทางช่องยายจื้นลำเพลิน Official เอาไว้สำนีคลิปนี้เอ่อปรึกษาหารือเว้าเรื่องมือบังไฟแน่กับถามเรื่องฉีดวัคซีนแล้วเป็นจังใดคือพี่น้องเพิ่นบอกมาละถามข่าวถามข่าวให้เล่าให้ฟังในเด้อว่าซั่นลงไปทาง YouTube ให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้พบกันอีกคลิปต่อไปสิเป็นคลิปนี้นั่นพี่น้องถ้าค่อยชมถ้าค่อยติดตามเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกับซับตะไคร้ซับกระดิ่งให้ดังกริ๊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 ง <laughs> อาโชคดีมีความสุขเดินทางตลอดปลอดภัยความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีไม่ใช่จืดไปแล้วเด้อพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีจ้า <laughs>